ครับวันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ผมกับเสี่ยโต้งเนี่ยนะครับ ก็กำลังขับรถไปอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เสี่ยโต้งเป็นคนขับให้นะครับ ก็ไม่กี่ครั้งในชีวิตนะครับที่มีอาเสี่ยมาขับรถให้ผมนั่ง ส่วนใหญ่ก็จะต้องขับเอง ก็ถือว่าโอ้โหมาเที่ยวแม่สอด พรุ่งนี้จะไปโน่นทีลอซู แล้วก็นะจะพาพี่ๆน้องๆ บรรดาศิษย์เก่าศรีนครไปด้วย แล้วก็ ท่านผู้ชมที่ติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube ผมก็จะพาไปเที่ยว นะนี่ ก็ขับรถกันมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะจากปทุมธานีสุพรรณบุรีมาทางโน้นนครสวรรค์ นี่ก็บ่าย กี่โมงนะบ่าย 3:30 ก็จะมาถึงเข้าเขตแม่สอดแล้วครับ เดี๋ยวจะไปกินข้าวดูพระอาทิตย์ตกนะครับ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่มาก เป็นอำเภอหนึ่งในประเทศไทยที่มีความเจริญรุ่งเรืองกว่าอำเภอเมืองนะครับ เป็นอำเภอที่อยู่ติดชายแดนกับประเทศเมียนมาซึ่งฝั่งแม่สอดเนี่ยก็จะมีสะพานมิตรภาพถึง2สะพานข้ามไปเมืองเมียวดี แล้วก็สามารถที่จะต่อไปเมืองกอกระเร็ก แล้วก็ไปถึงเมืองพะอัง ซึ่งตรงข้ามกับแม่สอดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ก็จะเป็นอิทธิพลของกะเหรี่ยง ชนเผ่ากะเหรี่ยง ซึ่ง กะเหรี่ยงนี่ก็จะอยู่ตั้งแต่สันชายแดนแม่ฮ่องสอนยาวมาแม่สอด แล้วก็ยาวลงไปโน่นนะถึงกาญจนบุรี ตามเทือกเขาตะนาวศรีต่อลงไปจนถึงโน่นละครับโน่นนะสวนพึ่งราชบุรีโน่นละครับ ยาวไปโน่นเลย ก็เป็นอิทธิพลของกะเหรี่ยง ซึ่งช่วงนี้นะทหารกะเหรี่ยงก็จะมีปัญหากับ รัฐบาลทหารพม่านะครับ ก็จะมีการสู้รบกันประปราย เพราะฉะนั้นการเดินทางไปพม่าช่วงนี้จะข้ามด่านแม่สอดไปเนี่ยก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่ได้เดินทางไปหลายปีแล้วตั้งแต่มีโควิดนะครับพอจบจากโควิดก็มาเจอนี่อีกนะครับ สงครามระหว่างพม่ากับกะเหรี่ยง ช่วงวันที่ผมมาวันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายนเนี่ยตอนนี้พม่าเขาก็จะมีปัญหากับชนกลุ่มน้อยโดยเฉพาะทางรัฐฉานทางด้านเหนือเมืองโกก้างเมืองเล้าไก่ทางชเวโกโกแถบแม่สอดกะเหรี่ยงแถบนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าโกก้างตีแตกทางโน้นนะครับ คนชาวจีนส่วนใหญ่ก็จะมานี่แหละครับ มาชเวโกโก ชเวโกโก ซึ่งมันเป็นเมืองใหม่ที่อยู่ตรงข้ามกับ บ้านท่าผาจังหวัดตากนะครับเหนือแม่สอดขึ้นไปนี่แหละครับ ก็มีเมืองที่ว่าเป็นเมืองอิทธิพลเมืองคาสิโน ชื่อว่าชเวโกโกนะครับนั่นเป็นอิทธิพลของทหารกะเหรี่ยง แต่ผมก็ไม่ได้ไปที่ชเวโกโกแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันขึ้นเนิน แต่ว่าจริง ๆ แล้วคือมันลงเนิน เดี๋ยวจะให้
มองเห็นไหมล่ะ
ให้ออฟมันไปถ่ายเทน้ำอ่ะ
ถอยหลังให้เห็น
ถอยหลังนี่ น้ำไหลไปทางไหน
เฮ้ยใครมาต่อหลังกูวะ
อ๋อ เนี่ย
ลงข้างทางเว้ยมันไม่ได้ไหลไปตามถนน
อ่ะคันนี้เราจะพอละเราจะปล่อยรถ เราจะปล่อยรถนะ ออฟเราจะปล่อยรถคุณว่ารถจะไหลขึ้นหรือ
ไหลขึ้น
อันเนี้ยเอาคันนี้ลองเป็นเกียร์ N N คุณโต้งเป็น N ยัง
เอาจะเดินหน้าไปนิดนึงก่อน
อ่ะ
รถหลังมันตามมา
แล้ว
แล้วปล่อยเอ็นอ่ะ
ปล่อย เป็น N อ่ะ
มันไหลกันนะไอคนนั้นก็ทำด้วย
นี่
เนี่ยไหลไปแล้ว
ไหลขึ้นละ อันเนี้ย
นี่มันไหลเลยเหรอ
เนี่ยมันไปเอง
เนี่ยไม่ได้มันไปเอง
เนี่ยไปเอง
ไอ้ข้างหน้ามึงไม่วิ่งเหรอวะ
แล้วรถคันหน้าเขาคงฝืดอ่ะมันไม่ได้หยอดน้ำมันเครื่องหรือเปล่า <laughs> อ่ะเราปล่อยอีกทีเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวคันหลังจะมาเสยตูด
อ๋อคันหลังไม่มีใครทดลองละ อ่ะ มันจะขึ้นเนินไหลขึ้นเนินเองท่านผู้ชมเราก็มองเห็นว่ามันไหลขึ้นเนินอ่ะโอเคแค่เข้าใจแล้วไป แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นภาพลวงตา อ่ะคุณโต้งไปเลยครับเสีย อ่ะโอเคเรียบร้อย
อ๋อคือมันเป็นทางลงแต่เหมือนเป็นทางขึ้น
มองมันมองขึ้นแต่ว่ามันไหลลง
อ่ะ